สวัสดีครับผมกอไก่ครับ ทุกคนครับวันนี้ก็ ถึงเวลาแล้วครับผม แปลงผักนาบานแปลงเล็กๆตรงนี้ครับผมที่เมื่อตอนเคยปลูกกระเทียมหอมใหญ่ไปครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่มาทำแปลงไม้ ปลูก ผักกาดขาวกับ หัวไชเท้าครับผม ก็วันนี้เอาพลาสติกออกครับผม พลาสติกกล่องเก่าออกแล้วก็ เอาปุ๋ยปุ๋ยหมักขี้หมูครับผมเอามา กระจายวางไว้ก่อนครับผมให้มัน แก๊สได้ได้ระเหยออกให้หมดก่อนครับ เดี๋ยววันนี้ก็เคลียร์แปลงครับผมเดี๋ยวมาเรือเอาพลาสติกออกกันก่อนเลยครับผม อันนี้พลาสติกนี่ที่ทิ้งไว้นานครับผม แต่ว่าเอาออกปุ๊บนี่ยาเต็มหมดเลยครับ อันนี้ถือว่าน้อยครับผม ลงมือเลยครับผม ดีครับผม <laughs> ยานี่ต้นไงอย่างแรงครับ แต่ว่าถ้าว่าไปดึงปุ๊บรากมันขาดก็เลยต้องใช้ตัวนี้ครับผม ตัวนี้เจาะจ๊อก มันได้ติดรากมากันครับผม ดีว่าครับ <laughs> ดินหนุ่มๆก็บางที่ก็ดึงได้เลย แต่กลัวมันจะขาดแล้ว ปักเบรกแหวกินแอปเปิลเกี้ยวก่อนครับผม มีอยู่ตอนหนึ่ง กินได้ละ บางลูกก็นอนกินแต่เยอะครับผมเพราะว่าไม่ได้ฉีดยาเลย <laughs> กลัวกลัวว่ากินสั้นผิดก็เลยไม่ฉีดยาครับ เดี๋ยวปีต่อไปเดี๋ยวข่อยห่อกับกระดาษ หวานด้วยครับ ปักเบรกแป๊บครับผม แดดมันร้อน อืม อืมน้ำหวานฉ่ำเลยครับผม หวานหวานอมเปรี้ยวๆกรอบๆนี่ครับผม บ้านเราก็เรียกว่าลูกพุทราจีนใช่ไหมครับ ออกลูกเต็มหมดเลยครับผม มาตอนช่วงหน้าที่ผมตัดกิ่งไปครับผม อันนี้กิ่งไม้มันออกมา ออกลูกเต็มหมดเลยครับ เต็มต้นเลยครับ เพียบเลยอันนี้ก็แกได้กินแล้วกันครับ สดชื่นจังกินตั้ง สดชื่นเลยครับผม ไปตอนยากันต่อครับ <laughs> มาลุยกันต่อครับผม
야, 까이야, 더 워, 더워.
네, 괜찮아요.
이따가 저녁에 해.
<laughs> 괜찮아요.
밥은 먹었어?
네, 먹었어요, 엄마.
야, 더워, 이따 해. 아유.
오늘은 많이 안 더웠네요, 엄마.
그래?
네.
여기 무서운데? 여기 무서운데?
<laughs> ตัดหญ้าก่อนเข้าไปอะ <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่มีงูหรอก ทุกคนครับเดี๋ยว ไอ้นี่อย่างตอนยาไม่ได้ที่เดี๋ยวไปเอาไอ้นู่นก่อนครับ รถไถเล็กมาปั้นดินครับหนาชายบอกว่าให้ไปเอาที่สวนผักไปไปเอาพรุ่งนี้ครับผมแต่ว่าแกว่าตอนนี้แกไม่ว่างก็เลยเดี๋ยวไปเอาแต่ก่อนเลยครับ ไปครับไปเอารถไถเล็กก่อนครับผม <laughs>
왔어요.
왔어요. 안녕하세요. 아이 루비.
<laughs> 안녕하세요.
야, 고추 많 네.
นายกีตาร์ตัวหนึ่งครับ
어, 아 직도 많아. 근데 안 익는다니까.
อย่างสวยอยู่เลย
내년에는 여기다 심으면 돼, 언 니.
ไปซื้อไส้ไส้เองนั่นวะ
아,내 가 거기다 심으라 그랬 어.
근데 저기 한 줄밖에 안 나올 것 같아.
เราเอาลงตรงไหนกันดีอะรถ
이렇게 하면 이거 다 잘 떠서 봐봐 이렇게.
เรียนรู้วิธีการใช้รถไถกล้องที่นี่แล้วก็ผมก็ต่อไปผมมีเอาปุ๋ยมาเปิดแล้วก็ตากไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวตัวเช้าก็ทำการไถครับผมเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ไว้ก่อนครับอันนี้เป็นปุ๋ยขี้หมูครับผมกองแท้แน่นอนครับผักงามสุดๆครับผมเป็นปุ๋ยหมักครับอันนี้กระจายไว้ก่อนครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัวเช้ามาไถกันครับ มานั่งกินกาแฟกันก่อนครับผม เดี๋ยวก่อนไต้รองครับ <laughs> ว่าจะเช้าหนังฟังเสียงนกครับ บรรยากาศดี <laughs> เดี๋ยวกินกาแฟตะแก้วก่อนครับ เดี๋ยวลงมือ พรวนดินกันครับผม ลงงานกันแต่ว่าเช้าๆครับผมยังไม่ตันรวน ทำงานสบายๆเย็นๆ อันนี้ ไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมพรวนดินแป๊บเดียวเองครับผมมีเครื่อง <laughs> แป๊บเดียวจริงๆครับแดดยังไม่ทันออกเตียเสร็จแล้ว ต่อไปก็ เดี๋ยวมาแต่งรองครับผมแต่งรองทางเดินครับผม ลงมือเลยยังไม่ทันร้อน ได้เสร็จเร็วๆครับผม ตอนนี้เตรียมแปลงไว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์นึงครับแปลงนี้เพราะว่าเดี๋ยวให้ ไอ้ ปุ๋ยขี้หมูครับผมที่มันมีแก๊สให้มันระเหยหมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำการปลูกกันครับ วันนี้ก็ จบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่า ทำกับข้าวกินกันแล้วครับผมไปครับ วันนี้มาพร้อมเสื้อผ้ากันเปื้อนต่อไหมครับ <laughs> ได้ผ้ากันเปื้อนไหมครับผมแต่ก็ วันนี้มาทำนี่ครับ อย่าแกงมัสมั่นเนื้อครับผม กินกับแป้งโรตี ของร้อยเลยครับ นี่พร้อมทุกอย่างไว้หมดแล้วครับผมเดี๋ยวไว้มาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เดี๋ยว เอาหอมใหญ่ หั่นเป็นชิ้นเอาไปผัดก่อนครับ มันจะได้หอมๆ วันนี้แดดดีอากาศดีจังช่วงนี้ครับผมแล้วก็ใส่ หอมแดงแหลกลงไปกันครับ ได้แล้วครับผมเริ่มติดเกรียมๆนิดหน่อยครับผมหอมๆขึ้นมาเลย เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน โอเคครับผมพอประมาณนี้ครับอันนี้วางไว้ก่อนได้เลย ต่อยขิงครับอ่า ได้เอาไปผัดกับเครื่องแกงตะกี้พอได้หอมๆครับ เอาน้ำกะทิลงไปเคี่ยวก่อนเลยครับ อันนี้เอาขิงลงไปผัดกับน้ำกะทิเลยครับ เอาเครื่องแกงใส่ลงไปเลยครับ อันนี้ก่อยๆเคี่ยวไปก่อนครับผมเดี๋ยว หั่นเนื้อบางๆลายซ้วยอย่างแรงครับผมเนื้อสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเอาเนื้อลงไปผัดกับเครื่องแกงเลยครับผม มาครับทุกคนช่วงรอเนื้อมันตุ๋นไปเรื่อยๆครับผมเรามา ทำไอ้นี่พัง มันฝรั่งครับผมเมื่อกี้ปอกเปลือกไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผมพอเราตัดได้เป็นชิ้นแล้วก็ ต้องแต่งครับผมให้มัน มีความมนมนนิดครับที่ว่ารอยตัดเป็นเหลี่ยมอะไรแบบนี้ครับผม เราก็ต้องแต่งครับ ถ้าว่าใส่ลงไปเลยเนี่ย มันจะมีโอกาส การแตกได้มากว่าครับพอเราทำเป็นม้วนเนี่ยมันจะไม่แตกเลยครับผมเวลาเราเอาไปต้ม พวกแครอทก็เหมือนกันครับผม เล็มไม่พอมนๆกับผมตรงขอบที่รอยตัดครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆครับผม ให้เนื้อมันเริ่มเปื่อยครับผมเดี๋ยวค่อยเติมห้างกะทิไปอีกสักนิดกัน ครับผมเดี๋ยวรอสักพักกัน อันนี้เคี่ยวไปได้สักพักเลยครับผมเดี๋ยวเติมห้างกะทิสักนิด แล้วก็เคี่ยวไปอีกสักพักเลยใหญ่ๆเลยครับให้เนื้อมันเปื่อยดีครับ เดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปก่อนได้เลยครับ ติดหวานๆสักนิดครับผม เติมเกลือสักนิดครับ มันจะได้ข้าวรสชาติ พอประมาณครับผม แล้วก็ ใส่น้ำปลาเพิ่มความหอมสักนิดก็ได้ครับ ต่อไปก็ มันฝรั่ง โอเค อันนี้ก็ทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆครับผม เคี่ยวไว้น้ำมันข้นๆนะคิดครับ เดี๋ยวรอสักพักนึงครับผม หอมได้ทีเลยครับผม สุดๆ <laughs> เดี๋ยวมาทำการ ปรุงรสโดยน้ำมะขามเปียกครับผม โอเค ประมาณนี้ก่อนครับผม เดี๋ยว ค่อยๆชิมครับ แต่ว่ายี่เพิ่มก็ค่อยเพิ่มเอา โอเคครับผม อันนี้ก็ตั้งแต่รอให้ มันเข้มข้นขึ้นตะกิดแล้วก็ไปทำแป้งทอดแล้วก็จัดการ กินกันเลยครับ ครับทุกคนครับ แกงไรเสร็จไปแล้วครับ แล้วก็ แป้งนี่ก็มักได้ทีแล้วครับผมทุกคน เดี๋ยว จะมา ทำการ ตีแป้ง แบนๆครับ แล้วก็ทอดกัน <laughs> ผมยังไม่เคยลองตีทีต้องลองครับผม นี่มักแป้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อยากกินของร่อยๆต้องลองครับผม <laughs> ต้องลองทำ อันนี้ต้องขออนุญาตใช้มือนะครับผม มันจะสะดวก <laughs> ล้างมือเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เมื่อกี้ลองหัดตีครับผม กับพอได้ <laughs> ลองตีดูครับ ลองตีครับผม <laughs> เฮ้ย <laughs> อาจจะไม่ถนัดเหมือนคนค่ายโรตีแบบมืออาชีพ แต่ก็พอจะไปได้ครับ <laughs> โอ้ย พอไปได้ครับผม เดี๋ยวลองถอดแบบที่ก็ไว้ถอดโรตีกรอบดูครับผม สวยงามครับผม <laughs> เดี๋ยววางให้เด็ดน้ำมันนิดครับ โอเค ทำไปทำมาเริ่มนกจริงๆเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวถ้าว่าทำได้ป่านนี้นะเดี๋ยวรอบหน้าทำไอ้นี้ครับผมโรตีโรตี ทำนมว่านทีครับเดี๋ยวรอบหน้าครับผมนมว่าน ทำโรตีให้กินกันทีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปกินโรตีมัสมั่นเนื้อกันครับผม ไปกินกันครับผม
먹자.
먹어요
응. 이거, 이거 감 자야?
또 양 점 감자요.
어, 감자 하나 줘.
오케이.
나도 줘.
오케이. 좀 감 자เอาไหม
국 물 아니 ไม่เอา
เอาน้ำเยอะๆใช่ไหมโอเค
응, 됐어.
음, 되게 부드러워.
<laughs> 맛있어요. <laughs> 놈놈 음,
놈놈. 응, 내가 놈놈.
음. 이거 같이 먹어봐요.
너 먹어 먹어.
네, 이렇게 막 이거 하고 <laughs> เอาเลยแบ่งไปเลย
이게 이렇게 찢으면서 먹는 거?
เจ๊เนี่ย
찍 어 이렇게 찍어 가 지 고
찍 먹 어 먹 어.
찍 어 서
이 거 찍 어 먹어. 음,
이건 이슬람 이슬람 스타일이야.
음.
음,
<laughs>
어때?
맛있네. 이것도 내가 좋아하는 스타일이네. 아무것도 안 들고.
응.
네, 없어요.
음, 빵을 잘 만들었네.
<laughs> 이거 같이 먹어요. 좋.
음.
쌈 싸 먹어?
음. <laughs> 음. 음.
맛있어?
เนื้อละลายแบบพวกเนยละลายในปากเลยนะ
야.
ลองกินดู ลองกินเนื้อดู
근데 고기가 어떻게 늘어났나?
음, 그러게.
부들부들한데?
เนี่ย บอกว่าปุ๊บซากเนี่ย
진짜로 잘했네.
มากินโรตีมัสมั่นเนื้อกันครับผม
음.
ก็จะ
소고기가 음, 이렇게 뻣뻣, 아니, 부드럽게 되기가 쉽지 않거든.
엄청 부드럽네.
ก็จะ
음.
녹네, 녹아.
ละลายเลยปาก
라이빵. 음.
ละลายเลย
어, 잘했네. 요리사야?
โยริไซ
응.
음식점 차려야겠는데? 빵 줘.
ปังโย
응. 로띠. 이거, 이거 로띠야, 엄마, 로띠.
โรตีนี่ฉีกออกมาได้กันจ้ะ
난 아까 호떡인 줄 알았어. 계속 설탕, 아까 네 설탕 찾았잖아.
음.
อืม
กรอบ
กรอบนอก
กรอบนอกซึ่งใน 뭐라고?
กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในวันนี้ก็ได้เตรียมแปลงผักพร้อมที่จะปลูกผักกาดขาวกันแล้วกับผมเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็มาทำอาหารกินกันก็โอ้ยทุกคนตกใจกันใหญ่เลยครับผมมัสมั่นเนื้อโรตีครับสุดยอดเลยครับผมแม่ชมไม่หยุดเลยครับผม <laughs> โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่ติดตามชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
이거를 한 번 짠 비비고 가루 뿌려가지고 또 비비고 그렇게 하지 마.